สวัสดีครับมาพบกับผมเวลาทศรัตน์วันนี้ผมมาตามแนวทางตัวเลขของปู่วัดป่าอุดรนะครับ มาดูกันว่าในวันนี้ปู่วัดป่าอุดรนั้นจะให้ตัวเลขไหนนะครับ ถ้าเราพร้อมกันแล้วเรามาเริ่มรับชมคลิปนี้กันได้เลยครับ
กราบนมัสการค่ะ
กราบนมัสการครับ
อืมอืมอืมอ่าเจริญพรเจริญพร
ปู่คะ พากันมาตามตัวเลขคือเก่านะคะปู่
อืมอืมโอ้มามื้อนี้ฮ้อนแดดเที่ยงเลย
เที่ยงพอดีเลยค่ะปู่
เที่ยงเปรี้ยงเลย <laughs> ฮ้อนแดด
ค่ะ
เที่ยงฮ้อนอากาศฮ้อนอืม
ฝันไปก่อนค่ะปู่เพิ่มเติมอันไหนบ่คะปู่
แต่ ก็อ่ามีนิมิตตัวกระเบื้องนี่ละตัวนั้น
ค่ะ
ตัวเป็นของกระเบื้องนี่ละ
ค่ะ
ครับอันเบอร์อันที่
อ๋อกับกระเบื้องแบบไหนคะปู่ที่อยู่ในกล่องกระเบื้องบ่
เออเป็นอยู่ในเบอร์กล่องกระเบื้องเพราะกระเบื้องมันก็เข้าสองหวดแล้วเนาะสามหวดแล้วเนาะ
อ๋อจ้ะ
อืมเงี้ยนะทับบ่เนาะบัดนี้เนาะคือยาวกระดาษมันก็ยาวเห็นบ่
ค่ะ เห็นอยู่เด้ค่ะปู่
ติเอ้า
จ้า
ผู้ย้านบังซั่นดอก
เพราะว่ากระเบื้องมันก็เข้ามาหลายงวดแล้วว่าติปู่
อืมอันอันอันนี้เก้าศูนย์อันที่เขียนเขียนเอาหมดก็สิแม่นเป็นเป็นจั่งซี้เด้อมันราคากระเบื้อง
ก็ โอ้
แต่หวดมันเข้าสามตัวโต๊ดพู้นล่ะปู่ก็เลยว่าเอามาให้เบิ่งนำนะ
ราคากระเบื้อง
เออราคากระเบื้อง
อันอันที่อันอันที่มันจะจะกล่องกับปู่ตัวนั้นเจ็ดสิบสองกล่องบ่คะ
เจ็ดเออเจ็ดสิบสองกล่องมันก็ออกไปแล้วสิบส้องเนาะ
โอ จ้า
มันออกไปแล้วอืม
โอ้อันนี้เป็นราคากระเบื้องปู่เลยเอามาให้เบิ่งนำ
อืมแล้วก็มันมาเข้าอีกว่างหนึ่งหั้นก็มาเข้าก็กล่องกระเบื้องอีกก็เป็นหนึ่งศูนย์สองก็เข้าเป็นลางอะนะ
อืมจ้ะ
นี่เข้าเป็นลาง
ค่ะ
แต่ว่าปัดโตนี่มีผู้ฝันฝันว่าเขาเพิ่นไปไปให้เขากล่องกระเบื้องซะเด้ก็เลยเอาเลขกระเบื้องมาออกอีกก็น่าซั่นดอก
จ้ะ อืม
หาเทียบมาอีกซั่นดอกเออก็คือเข้าสู่งวดอยู่ซั่นดอกอันนิมิตฝันบ่เข้าบัดมาเข้าแต่กล่องกระเบื้องซะนี่
อาจารย์มันมาอีกว่าติ ค่ะ <laughs> อืม
ว่าปู่สิเอามาให้เบิ่งหมดเนี่ย
จ้ะ
อืม
มาเบิ่งหมดโลดปู่
เอออันนี้ราคากระเบื้อง
ค่ะ
เอออันนี้เป็นราคาอันกระเบื้องเป็นซื้อกระเบื้อง
อืมจ้ะปู่
สองหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบบาท
จ้า
ครับ
เพิ่นเลยเขียนเก้าสิบลงนี่ล่ะ
อืม
ก็เขียนหมดทุกตัวก็เป็นจั่งซี้ล่ะสองหมื่นหนึ่ง
สองหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ
เออ เออก็เป็นสามตัวเราก็เก้าเก้าศูนย์แล้วเนาะ
จ้า จ้าปู่ค่ะ
มันบังบ่บ่มีแนววาง
อันนี้เลี้ยงเลี้ยงกระเบื้องมันบ่ค่ะปู่บัดนี้มันเลี้ยงฝันบัดนี้
ฮะ นิมิตฝันเมื่อคืนนี่ปู่ฝันอยู่เดะแต่ว่าปู่จำตัวเลขบ่ได้นะ
ฝันเห็นเป็นตัวบ่ค่ะปู่
อือฝันฝันเป็นตัวเว้าเรื่องกันเลขจั่งซี้ล่ะ
อืม
ปู่จำบ่ได้นะ
ค่ะ
ปู่จำบ่ได้แต่ว่ามื้อสุดท้ายนี่ต้องต้องติดตามปู่อีกเด้อ
จ้า
หาเที่ยปู่จำได้เด้อ
ค่ะ
เพราะต้องมีอีกเที่ยหนึ่ง
ค่ะปู่
มันก็สิหลายหลายมื้ออยู่เนาะ
ลายมือ
เออหาเที่ยมันหลายมื้อหาหาเที่ยได้อีกหาเที่ยปู่จำได้นะคันปู่จำได้ปู่ก็สิโทรไปบอกก่อนหมู่โลดล่ะ
ค่ะ จ้าปู่
ว่าให้เขามาเอา
<laughs> ค่ะปู่
<laughs> เออ เพราะว่าโยมก็ติดตามปู่มาตลอดนะ
ค่ะ
ครับ
ติดตามมาตลอดเออ เทิง
เพราะว่างวดที่แล้วนี่ก็เสีย
เทิงเป็นสายบุญให้ปู่เบิ่งดูได้เฮ็ดสิแล้วหมดซุอันน่ะโลดอันใดก็ได้
อืมค่ะค่ะ
ครับ
โยมโทรไปงวดนั้นงวดว่านั้นงวดปู่บ่มีค่าสร้างเป็นหมื่นเพิ่นก็โอนมาให้เลยดิ
โอ้ยผู้เพิ่นอยากเฮ็ดบุญเนาะปู่เนาะ
โยมลงคลิปมื้อนั้นแหมเออเพิ่นว่าโอ้ย
ค่ะ
เห็นปู่ว่าบ่มีค่าสร้างอะนะ
ค่ะ
เพิ่นก็โอนมาให้โลดยังว่าโอ้ เอฟซี
อืม
เพิ่นจะมัน มีแต่ผู้ใจบุญก็ยังว่า
ค่ะเอ้ามื้อนี้อั่นสร้างมาเฮ็ดงานได้แล้ว
เออ เพิ่นก็อยากทำบุญใส่วัดเนาะ
มื้อนี้สร้างมาเฮ็ดงานแล้วบ่ปู่บัดนี้
มาเฮ็ดแล้วหลายมื้อแล้วดิสองมื้อแล้ว
อืม
นี่มื้อที่สามอ่ะ
อืม ครับ
เบิ่งแล้วสิแล้วหรือตัวทางใน
มาทางนี้ไปอยู่
กะ กะบัดนี้อาจสิแล้วบัดนี้บัดนี้เก็บงานแล้วบัดนี้
เออเก็บงานบ่สร้าง
เออเก็บงานสิแล้วบัดนี้
ค่ะ
ยังบ่แล้วอยู่ไปอยู่ สิเฮ็ดทั้งขุนมาแล้วสักสองสามมื้อนี่ล่ะ
โอ้บ่ทันได้แล้วติว่าติ
ต้องขุนมัน
สิไปทางอื่นก่อน
อืม
ครับ
ไว้ไปก่อนอีกหลายมื้ออยู่เด้อเนี่ย
อืม
โอ้อีกหลายมื้ออยู่เอาก็ตามนั่นล่ะ
อืม
<laughs> เนาะเพิ่นว่างยามใดเพิ่นก็สิมาเฮ็ดให้ดอกปู่
<laughs>
มันเฮ็ดบันไดก่อนน่ะเฝ้า
เออ
จ้า
บันไดก่อนน่ะ
เออ
อืม ก็ได้หลายเติบแล้วล่ะ
เออได้หลายเติบสิแล้วแล้วล่ะ
ค่ะ
ก็เดี๋ยวบ่หลายเออแต่ว่าคันแล้วนี่พุ่นล่ะปู่ก็จังสิใส่
ยังคิด มันยังคิดบัวที่ยังนะ
ศาลพุ่น
เออ
คิดบัว
ติดบัวไปเอาบัวแล้วมื้อนี้ก็เด้เอาบัวติดทั้งใต้ทั้งฟ้านำ
จ้ะ อืม
อันนี้ก็เป็นใส่บันไดจังไดบุ
ค่ะปู่
ครับ
วางใส่บันไดเป็นนั่นเพิ่น
ค่ะ แต่ว่าฝันก็ยังจำบ่ทันได้ได้แม่นบ่คะปู่
แม่นแม่นแม่นแต่ว่าสิขอเพิ่นว่า โค้งสุดท้ายนะ
อืมค่ะ
ว่าได้มื้อใดก็สิโทรบอกจังซี้นะ
จ้ะ
ครับ
ให้ว่าจะต้องมีอีกเที่ยหนึ่ง
ค่ะแล้วตัวเลขอันซุมนี้คืออันใดนะคะปู่อัน
หาเที่ยปู่ได้ อันนี้อันอันนี้นี่เป็นอันที่เทิงนี่เป็นเลขกระเบื้อง
ค่ะ
กองกระเบื้องเพิ่นปิ้นกองกระเบื้องออกมาจากข้างฝาแต่กี้ฟังข้างฝาเนาะ
จ้า
บัดนี้เพิ่นเลยมาทาสีให้ก็เลยย้ายกระเบื้องไปพุ่นก็
ครับ
ค่ะ
เลยปิ้นกองกระเบื้องมาเพิ่นเป็นเบอร์นี้บัดนี้ เนี่ยศูนย์เจ็ดสี่บัดนี้
ค่ะ
ครับ
กับสามสี่กับสองสองนี่นะ
โอ้มันมันมันอยู่ในอีกฝั่งหนึ่งของเอ่อกอง
ครับ
เอออยู่ในฝั่งหนึ่งของกระเบื้อง
กระเบื้อง จ้า
นั่นนั่นติดอยู่หั่นล่ะไทยเพิ่นเบิ่งนำก็ได้นั่นเห็นบ่อยู่ทางใต้แหม
จ้า อยู่ทางใต้
เอออยู่ทางใต้ศูนย์เจ็ดสี่แล้วก็
โอ้เนี่ยนะ
เออ
ครับ
ศูนย์เจ็ดสี่ค่ะปู่เดี๋ยวเดี๋ยวสิถ่ายให้เพิ่นเบิ่ง
เด้อแต่ว่ากล้องนี่เพิ่นคือบ่มีตัวนี้วะกล้องนี่
ยังว่าอยู่นี่ล่ะปู่เขาหน่อยก็เลี้ยวหา
เออกล้องนี่บ่มีสามสี่มีแต่สิบเนาะ กล้องนี่เพิ่นเป็นหนึ่งศูนย์
มีสิบ หนึ่งศูนย์แล้วก็หนึ่ง
เออนั่นล่ะเอาเอาติดตามไว้กล้องกระเบื้องบ่จ้องบ่ต้องเผลอนะเพราะว่า
จ้า ค่ะ
ครับ
ออกออกดีเสียเหลือเกิน
เนี่ย
<laughs> ออกสามงวดแล้วแหม
ตอนนั้นก็ออกฮอด ฮอดอันหนึ่งศูนย์สองเนาะปู่เนาะนี่เนาะ
เออหนึ่งศูนย์สองข้างนี้เป็นหนึ่งศูนย์สองหัวนั้นก็เป็นตัวตัวแต่ว่าอยู่ข้างนั้นเป็นหนึ่ง
อืม
หนึ่งศูนย์สองเด้อันนี้อันนี้เป็นเป็นศูนย์สองหนึ่งเด้นี่
อันนี้หนึ่งศูนย์สองหนึ่งตัวนี้ปู่นี่
เออเป็นสามตัวทั้งไทยอันนี้เป็นศูนย์สองหนึ่งอืม
เออสองเออเออเออ
อ๋อ
อัน
มันบ่คือกัน
ครับ
อันอันอันฟังอยู่ฟังคุณเป็นเป็น หนึ่งศูนย์สองกันได้ป่ะนี่
โอ้
อ๋อครับ
โอ้ฝั่งนี้มันเป็นศูนย์สองหนึ่ง
เออ เออ
ค่ะ
นั่นล่ะ
เอานึกว่าสิ คือกันมันบ่คือกันบ่นี่ปู่
ก็แต่ว่านั่นล่ะมันเป็นเขาเป็นตัวโตดคือเก่าน่ะ
ค่ะ
ครับ
ปู่เลยว่าเออแต่ว่าอยู่ฝั่งนั้นมันเป็น
อืม
หนึ่งศูนย์สองมันเป็นตรงๆเลยเด้บัดนี้
โอ้มันเป็นตัวตรงๆ
เออ
อ๋อครับ
เนาะค่ะ
อันนี้มันออกมาตรงเป็นตัวทางหน้าอยู่
อืมจ้ะ
ก็ฟังฟังทางนี้เลยมันมีหลายเบอร์
จ้ะมีหลายเบอร์บ่ติ
นี่ล่ะก็เลยว่าคือจังออกดีแท้น่ะบัดนี้เลยเหลือตัวนี้บัดนี้เหลือศูนย์เจ็ดสี่กับสามสี่กับสองสอง
โอ้ที่
ตอนเปลี่ยนเปลี่ยนออกมาเพิ่นทางนั้น
จ้ะบ่ทันได้ออก
ครับ
อืม
เนาะค่ะเนาะ
เออเพราะว่า
เอาละแล้วอันนี้อันไหนนี่ปู่บัดนี้ค่ะ
อันนี้เป็นราคานี่เด้อันเก้าศูนย์เนี่ย อันนี้เก้าศูนย์นี่เป็นราคาตัวเพิ่นจับออกนี่
อืม ค่ะ
เก้าเก้าเก้าศูนย์นี่เนาะราคาซื้อกระเบื้อง
ค่ะ ค่ะ
เพิ่นเลยมาเขียนลงนี่ว่าเมื่อกี้นี่
ครับ
แล้วอัน
อันนี้เป็นเลขนิมิตฝันปู่
ค่ะ
ปู่ฝันว่าอัน คือเอามือกบกันกับอันคุณครูนั่นล่ะ
ค่ะคุณครูผู้หญิงติคะ
เพิ่นเป็นครู เออเป็นเพิ่นผู้หญิงแต่ในนิมิตปู่นั่นเป็นปู่เพิ่นเป็นฆราวาสอยู่นะ
ค่ะ โอ้เป็นฆราวาส
ก็เลยเอามือกบกันกับเพิ่น
ค่ะ
เพิ่นเดมือมาจั่งซี้เพิ่นว่าเอามือมากบกันนะ
ครับ
ปู่ก็เลยเดไปกบกับเพิ่นก็เลยตีว่า มือสองเบี้ยงนี่มันก็เลยเป็นสองผู้ตีนะ
โอ้จ้ะ
แต่ว่าก็ จักสิแม่นบ่แม่นอันนี้เนาะตีไปเนาะ
ค่ะค่ะ
ตีช่วยกัน เอฟ ซี ก็เลย
เนาะ
เออพิจารณาช่วยกันว่ามันสิแม่นตัวใด
ครับ
จ้าผู้ใดตีแม่นก็ซอยตีเด้อพี่น้องเด้อ
เออแต่ว่าปู่ก็ว่าปู่ก็ว่ามันคันฝันจั่งซี้มันเลขนั่นล่ะ
ค่ะ
ครับ
แต่ว่ามันสิถูกบ่ถูกเออ อ่าก็เลยตีว่ามือเป็นสอง
ค่ะ
มือมือสองเบี้ยงเป็นสองแล้วก็มือเป็นห้าอ่า
ครับ
ผู้หญิงมันเป็นเป็นสี่ซั่นเด้
น้ำซีบ่ติค่ะ
เออน้ำสี่
จ้า
บัดนี้ปู่ก็เลยว่ามือสองข้างใส่กันสิบ่ห้าห้าสี่บ่ซั่นเด้เพิ่นเพราะว่าเพิ่นแม่หญิงเพิ่นอยู่ทางท่านนะ
ค่ะ
เพิ่นอยู่ฝั่งทางนั่นนะฝั่งทางโยมจั่งซี้แหม
จ้าคนละ
ครับ
ปู่ก็เลยเออปู่ทางท้ายปู่ก็เลยว่าต้องมาท้ายจั่งซี้นะ
ฟัง โอ
ปู่ก็เล้ยตีว่า
อ๋อครับ
ค่ะ
สองห้าสี่กับห้าห้าสี่เนี่ยนะ
จ้า
ครับ
กันสองตัวปู่ก็เลยตีว่ามือกบกัน
ค่ะ
ก็อาจเป็นสิบก็ได้แม่นบ่ล่ะหรือเป็นศูนย์หนึ่งจั่งซี้ก็ได้นะ
โอ้
เป็นสิบ
เป็นสิบ
อันนี้ก็ห้าอันนี้ก็ห้านะกบใส่กัน
โอ้ โอ้โอ้โอ้ค่ะ
ก็เลยว่าสิบ่เป็นสิบบ่บัดนี้ก็เลยกลับไปพร้อมจั่งซี้นะ
จ้า
ครับ
อืมครับ
แล้วสองศูนย์เด้อค่ะปู่บัดนี้
หนึ่ง อันสองศูนย์นี่ เอ๊ะสองศูนย์นี่เพิ่น เบิกทรัพย์เพิ่นเห็นอยู่ไสเนาะ
บ่แม่นมือบวกกันติ
เออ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 เพิ่นว่ามือกบกันใส่สองข้างเออ
กบกันก็เลยเป็นเออ
เพิ่นเลยตีว่าเป็นสองศูนย์ปู่ปู่ตีว่าเป็นสิบเพิ่นเลยว่าบ่เป็นยี่สิบบ่จั่งซี้นะ
โอ้
นี่ล่ะอัน
ก็เลยเพิ่มขึ้นมา
อ่ามโนไปนะ
จ้า
ครับ
มโนไปคือว่าอันอันต่างคนต่างแปลใส่กันนะ
อืมค่ะแปรซอยกันว่าติ
อืม แปลใส่กันเอ้าคืองวดปู่ฝันว่ารถไฟเข้าถ้ำแม่นบ่
ค่ะ ค่ะ
มันก็ยังออกสิบว่านั่นก็เลยปู่ก็บอกออกกันจังซี่ตัวบอกว่าแปลใส่กัน รถไฟมันยังยาวเป็นหยังเบิกทรัพย์ปู่ว่า
<laughs> ค่ะ
ยังหัวขวัญปู่ว่าบ่รู้แล้วว่าซั่นเอ้าบ่รู้จังได๋ยาวๆมันก็บ่เป็นหนึ่งบ่ปู่ยังว่านี่
ค่ะ ค่ะเออจ้ะ
ครับ
ถ้ำมันเป็นหยังถ้ำมันกลมๆมันก็บ่เป็นศูนย์บ่ลอดถ้ำแม่ลอดภูแหม
อืมจ้ะเป็นแม่นอยู่ค่ะปู่
เขาเจาะอุโมงค์ต่างประเทศนะ
ค่ะ
ครับ
ประเทศนอกเขาภูเขานี่เขาเจาะเขาเลยดิ
อืมค่ะ
เจาะเขาเป็นทางอุลูดไปเลย อ้าปู่ก็ว่ามันสิบ่เป็นศูนย์บ่ถ้ำนะ
จ้ะ
บัดนี้ปู่ก็เลยตีน้ำเจ้าของเป็นหา ปู่ก็เลยตีว่า อ่า อิหยังอ่ะ ปู่เลยตีว่ารถไฟเป็นหนึ่ง
ค่ะ
ปู่เป็นห้าถ้ำเป็นศูนย์ มันก็ออกสิบมันได้งวดนั้นตีบ่
อืม
อืมครับ
ถูกตีถูกอยู่แต่ว่าจับจับบ่ถูกอะนะ
ค่ะ
งวดนั้นมันออกสิบล่างนั่นล่ะ
โอ้อันมื้อนี้ก็เลยเพียไว้ทั้งหนึ่งศูนย์ทั้งสอง
ครับ
เอออันนี้เพิ่นก็เลยว่าบ่แม่นมือสองนิ้วก็สิบ่กบกันนี่บ่เป็นสองศูนย์บ่ว่าซั่น้
ศูนย์ว่าติปู่ โอ ค่ะ
ปู่บัดบัดปู่เพิ่นตีว่าเป็นสิบจั่งซี้นะ
เพราะว่ามือสองข้างสิได้เนาะปู่
เออ
มือสองข้างสิไว้บ่แม่นข้างเดียวเนาะ
แม่นสองข้าง
อืมจ้ะๆค่ะ
เดใส่กันเพิ่นเดมาจั่งซี้ เดมาลูกเดมาอัน
ลูก
เดมาผู้ชายเดได้อยู่ปู่สิเดให้เบิ่ง
ค่ะ
ครับ
เดมือมาทั้งสองข้างเลยลูกเดมาเออเดมาจั่งซี้แล้วก็เพิ่นบอกว่าแต่ว่าเพิ่นเป็นแม่ยิงนะ
สองสองสองมือลูก เออประกบกัน
บัดนี้เพิ่นบอกปู่เอามือประกบจั่งซี้
ครับ
โอ้
เออ
ครับ
ค่ะ
ปู่ก็เลยตีว่าเป็น เป็นเป็นสิบหั้นนะ
ค่ะ
แต่ว่าเพิ่นเพิ่นว่า
บัดร่วมกันมันเพิ่นเพิ่นมาคิดว่าบัดร่วมกันมันสิเป็นน่าสิเป็นยี่สิบได้
เออเพิ่นเลยว่าเป็นยี่สิบอืมเอ้า
โอ้ก็เลยเผื่อไว้
ครับ
แต่ว่ามันก็สองข้างเด้
ก็นั่นแล้ว
ข้างนี้ก็สิบข้างนี้ก็สิบแหมมันก็เป็นยี่สิบนั่น
ค่ะ
นั่นน่ะเพิ่นก็เลยตีว่ายี่สิบ
ครับ
โอ
นะ
อ๋
้
แต่ว่าปู่เลยตีข้างเดียวปู่ว่าสิบ่เป็นสิบบ่จั่งซี้นะ
อ
ค่ะ
ครับ
ก็เลยว่าความคิดมันคนละอันกันก็เลยว่าเรื่องมีสิบต้องมีสองศูนย์นะ
ก็แปลซอยกันนะเนาะปู่เนาะ
เออแปลช่วยกัน
ค่ะต่างคนต่างแปลซอยกัน
เออแปลช่วยกัน แต่มันก็มีสิทธิ์มาได้เด้มันออกแล้วออกอีกก็ได้เด้
ออกแล้วออกอีกก็ได้ปู่ค่ะ
ครับ
แม่นคืองวดสามศูนย์นั่นเห็นบ่ สามศูนย์ก็ออกจั่งซี้แหล้ว
ค่ะ
คนว่าเจ้าสิบ่ออกก็ออกอีกได้คือเก่า
ออกบางบางวันออกตัวตรงแล้วมาออกตัวกลับงวดต่อมา
แม่นออกบนแล้วก็มาออกล่างจั่งซี้ก็ได้เห็นบ่
ค่ะ นั่นแล้ว
โอ้
ค่ะ
เห็นบ่บางก่อนมันก็ยังออกอันอัน
ครับ
อันศูนย์หนึ่งสองบนแม่นบ่ล่ะ
ค่ะ
ครับ
บัดนี้มันมายังมาออกอันอันเลขกระเบียงปู่หนึ่งอันศูนย์สองล่างเห็นบ่น่ะ
ค่ะปู่
ครับ
เอ้อมันก็ยังมาออกอีกเออ
<laughs> มันออกแล้วออกอีกได้เนาะค่ะปู่เนาะ
เออออกอีกออกอีกแล้วได้เออ
อืมเขาเพิ่นก็หมุนเอาแล้ว
นั่นล่ะเราก็พิจารณาเบิ่ง
จ้า
อ่า เอฟ ซี ก็เลยตีช่วยกัน
ค่ะ จ้า
ตีช่วยกัน หาเที่ยมัน อ่าหาเที่ยผู้ตีบ่ถูก
ค่ะ
คืองวดวังเจ้าทำผู้ตีบ่ถูกดิถูกอยู่แต่ว่าผู้ตีบ่ตรงนะ
ค่ะ
ครับ
เลขออกงวดนั้นออกสิบผู้ตีว่ามันสิบ่ออก เอ็ม ร้อยบ่ เอ็ม ร้อยห้าสิบนะปู่ก็เลยตีหนึ่งห้าศูนย์
เออ
<laughs> น้ำเจ้าของเป็นห้า
<laughs> ค่ะ
รถไฟเป็นหนึ่งทำเป็นศูนย์นั่นนะปู่ว่านะ
ค่ะ
ครับ
จ้า
ปู่เลยว่างวดนี้มันสิบ่ อันห้าหนึ่งศูนย์ เอ็ม ร้อยห้าสิบบ่ซั่นนี่
อืมค่ะปู่
<chuckles> ครับ
มันผันมาออกหนึ่งศูนย์ล่างเลยหัวนั้นก็เลย
จ้า
ครับ <chuckles>
เออ
<laughs> ค่ะ
ตีถูกอยู่แต่ว่าจับบ่ถูกอะนะ
จ้าค่ะปู่
อืมอันนี้เราพิจารณาเบิ่ง
พิจารณาเบิ่งแล้วเนาะปู่เนาะ
เออหาเที่ยมื้อสุดท้ายหาเที่ยอั่นสิ่งศักดิ์สิทธิ์เพิ่นมาเน้นให้ปู่ก็สิบอกดอกโทรไปบอกดอก
จ้าปู่
ครับ
อืมปู่ก็สิโทรไปบอกว่าเพิ่นมาให้แล้วก็สิให้ได้ลงใน
ค่ะ
เอฟ ซี เพิ่นฟ้าวเบิ่งแต่หัวปีเนาะ
จ้าปู่
ครับ
อืมคันผู้ใดก็เลยคันบ่ได้อีหลีก็คือโค้งสุดท้ายมื้อ วันที่หนึ่งก็วันที่หนึ่ง สิบหกเนาะบัดนี้เนาะ
สิบหกค่ะ
เออออกสิบหกบัดนี้ก็สิคันนั้นปู่ก็สิ อ่าคันบ่ได้มาปู่ก็สิโทรไปบอกนะได้บ่
จ้า
ครับ
ได้ก็เลย
ค่ะ
มื้อสุดท้ายคันมันมาก็แฮ่งน้ำมันแฮ่งแพงเออ
ว้ายน้ำมันแพงอิหยัง
เออน้ำมันแพงซุมื้อนี้ก็เลยเออ
ค่ะแพง
คันบ่นั่นก็คันมาบ่ได้ก็สิปู่สิโทรไปให้
จ้าปู่
เออ
ค่ะ
ก็ เอฟ ซี เพิ่นเบิ่งแล้วก็กดไลค์กดแชร์ให้นำแหน่
ค่ะ
ก็เป็นกำลังใจมาเอาคลิปเนาะ
ครับ
จ้า
ครับ
เออ
มาตามตัวเลขให้ละ
เออ มาตามตัวเลขให้เออห่าเที่ยมีการเปลี่ยนแปลงห่าเที่ยปู่ได้ปึ๊บกะทันหันคือมื้อคืนนี่ว่ามันสิได้แล้วเด้ปู่คือจำบ่ได้หยังวะ
ค่ะ ปู่จำบ่ได้เลยบ่คะ
เพิ่นให้แล้วเด้เออ
พากันอันเว้าเป็นตัว
เลขสามตัวพุ่นเด้
พากันเว้าเป็นตัวเลขแม่นบ่คะ
เว้าเรื่องเลขเออจับสมอดสมุดมาให้กันเบิ่ง
จำบ่ได้เลย
จำจำได้ลางๆปู่ว่าเอ๊ะมัน
โอ้ บ่แม่นเพิ่นบ่มัน
มันบ่ชัด
มันบ่ทันได้แน่บ่เพิ่นสิให้มามื้อสุดท้ายก็เป็นไปได้เนาะปู่เนาะ
จังว่าเพิ่นสิบ่ทันได้แน่บ่ติ
ค่ะ
จังว่ากันน่ะรอเบิ่งมันก็หลายมื้ออยู่เนาะ
อาจสิ แม่นค่ะ
ครับ
ก็รอเบิ่งรอเบิ่งเออ
หลายมื้ออยู่ค่ะ
รอเบิ่งติดตามไป
จ้าเอามื้อนี้ก็
ห่าเที่ยปู่อั่นได้มื้อสุดท้ายคือเก่าปู่แฮ่งเคยได้แต่มื้อสุดท้าย
เช้าเลขออกพู้นแหล้วปู่ได้
เอ้าก็นี่เด้มันเป็นเรื่องแปลกๆอันนั้นเขาเอาเงินห้าสิบตังค์มาขายให้แหม
ค่ะ
ครับ
ปู่ก็ยังว่าอั่นอ้าวเงินห้าสิบตังค์มันสิบ่มาหาสองศูนย์บ่ปู่เอาให้เพิ่นยี่สิบบาทแหม
ค่ะ
ก็ยังมาอีหลีนี่แหมมี
ครับ
ค่ะ
ผู้ใดนำปู่เดะเออ
<laughs>
โอ้โฮครับ
เขาเจ้ากลับเอานะ
ว้าย เอฟซีเพิ่นเก่งคือหยังนี่ตั่ว
ปู่ก็เลยว่าเออปู่ก็เลยว่าตัดเด่นสองตัวเอาเด้อ
จ้า
ปู่ว่ามันห้าสองศูนย์นั่นล่ะซั่นดอก
ครับ
จ้า
ครับ
คันบ่ห้าสองศูนย์ก็หกสองศูนย์รองไว้เด้อซั่นดอก
ค่ะ
ปู่ก็เลยว่าตัดเด่นสองตัวนำเด้อว่าซั่นเขาเจ้าก็ตัดเด่นสองตัวก็ศูนย์สองสองศูนย์ก็บนล่างก็เนี่ยก็ได้ทนตัวแม่นบ่ล่ะ
ค่ะ
มันก็มาเข้าล่างเด้
ครับ
อืมแม่นแม่นค่ะปู่
เข้าเลขกันสองตัวนั่นแหม
จ้า
อืมมื้อสุดท้ายเด้นี่
จ้า
ครับ
ก็เป็นเรื่องนั่นเนาะปู่เนาะ
ยามมื้อเช้า สวยจนสิสองโมงแล้วเพิ่นเอามาให้ปู่เอาเงินมาให้เพิ่นว่าเอามาไว้แต่ตีแหวนปู่เงินห้าสิบตังค์มันงามว่าซั่น
<laughs> อืม
อืมครับ
มันเป็นเหตุแบบว่าแปลกๆเนาะปู่เนาะ
ว่าเป็นเหตุก็ยังว่าเป็นเหตุเป็นเรื่องเออ
ค่ะ
ตีแหวนมันก็มีแต่คือเลขศูนย์ศูนย์ต้นตัวซั่นบ่
ไม่ถ้ามาวันที่สิบหกอีกเดี๋ยวปู่อย่าลืมโทรไปบอกเขาหน่อยนำเด้อถ้าเพิ่นมาแลกเงินอีกนี่
นั่นล่ะมื้อนั้นปู่โทรไปอยู่ปู่ว่าย้านมันหลายตัวปู่ก็เขียนลงสี่คู่นี่ล่ะปู่ก็เลยให้แต่สองคู่นี่นั่นนะ
แม่น สองคู่เทิงหั่นเนาะค่ะปู่
เออบัดนี้ปู่สิเขียนเท่าใดปู่สิให้หมดเท่านั้นล่ะบัดนี้
ก็นั่นแล้ว
เออบ่จงไว้เลยบัดนี้
จ้า
<laughs> จงไว้บัดออกซ้ำนี่แหม
<laughs> นั่นแล้ว
เออ
<laughs> บัดโตนี่ผันบ่ออกเนาะ
เออเออบัดโตมาเน้นนี่อันนี้แหมตัวอันปู่เน้นสิเด้เจ็ดหกสองพี่เด้
ค่ะ
หรือสิมาหวดนี้ซะบ่
จักแล้ว
แต่เก่าเลขปู่แห่งได้ออกน้ำก้น
ออกย้อนหลังก็มีเนาะปู่เนาะ
เออ
ค่ะ
เอาถ้ารอเบิ่งมื้อสุดท้ายนำ
จ้าจ้า
ครับ
อืมอืมเอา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 
ได้ค่ะปู่ เอากราบนมัสการ
เอาเอา
กราบ
เอาเอา
ปู่ค่
นมัสการ
เจริญพรเจ
ะ
ครับ
ริญพรเอามีสุขมีหมานนำปู่สุผู้สุคนเด้อกดไลค์กดแชร์ให้
ค่ะ